小货，妈的，当药刚的上车。
啊，喽喽喽喽喽。
โฆษกของกองทัพเมียนมาออกมายอมรับว่าสูญเสียเมืองสำคัญที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ทางตอนเหนือของประเทศที่ติดกับชายแดนจีนและมีกลุ่มแนวร่วม3กลุ่มออกมารายงานว่าในวันนี้เองนะครับสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าอย่างน้อย3แห่ง
တော့ကျွန်တော်တို့ဒါအစိုးရရဲ့အုပ်ချုပ်ရေးအဖွဲ့အစည်းတွေလုံခြုံရေးအဖွဲ့အစည်းတွေလက်လွတ်ခဲ့ရတဲ့
เรามาดูหัวข้อข่าวประเด็นแรกก่อนเลยนะครับ
ဒါ အစိုးရရဲ့ အုပ်ချုပ် ရေးအဖွဲ့ အစည်းတွေ လုံခြုံရေးအဖွဲ့ အစည်းတွေ
โฆษกของกองทัพเมียนมานะครับได้ออกมายอมรับว่าได้สูญเสียเมืองสำคัญที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ทางตอนเหนือของประเทศที่ติดกับชายแดนจีนนะครับซึ่งเมืองนี้ก็เป็นเมืองชินซุยหอนั่นเองนะครับหลังจากปะทะสู้รบกับกลุ่มพันธมิตร3กลุ่มซึ่งประกอบไปด้วยกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตาอางเทียนเยาเอและกองทัพโกก้าง
လက်လွတ်ခဲ့ ရတဲ့နေရာ ရှိပါတယ်။ဒါတော့ ချင်းရွှေ ဟော်ရဲ့ ဟောင်းဆိုင် ကျွန်တော်တို့ ကျူ မဟုတ်ရဲ့ ဒီ၃ ခုတော့ရှိ
MNDAA ทหารอารากัน AA นะครับ นอกจากนี้ยังระบุด้วยว่ามีการปะทะสู้รบกันเกิดขึ้นมากกว่า10จุดทางภาคเหนือของรัฐฉานในช่วงเวลา6วันที่ผ่านมานะครับ และทางฝ่ายทหารพม่านะครับได้มีการประณามกลุ่มติดอาวุธดังกล่าวทั้ง3กลุ่มนะครับที่ก่อเหตุระเบิดโรงไฟฟ้าสะพานและเส้นทางคมนาคมแต่ไม่ได้ระบุรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับ ทางด้านกลุ่มติดอาวุธ3กลุ่มระบุว่าสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารเมียนมาแล้วมากกว่า91แห่งรวมถึงถนนสายหลักที่เชื่อมต่อกับประเทศจีนด้วยนะครับในขณะที่ทางการจีนนะครับได้มีการเรียกร้องให้หยุดยิงยุติการสู้รบโดยทันทีนะครับส่วนทางองค์กรสหประชาชาติแสดงความกังวลจากการปะทะสู้รบกันดังกล่าวอาจทำให้มีผู้คนหลายพันคนต้องผลักถิ่นไล่ที่อยู่อาศัยนะครับซึ่งจำนวนหนึ่งก็อาจเข้าไปในประเทศจีนด้วย จากการปะทะสู้รบกันอย่างหนักนี้นะครับทำให้คนไทยที่ติดอยู่ในพื้นที่การสู้รบส่งเสียงความช่วยเหลือมาอย่างต่อเนื่องมีคนไทยที่ติดอยู่ในพื้นที่เล่ากายขอความช่วยเหลือมาเพิ่มเติมนะครับในขณะที่กรรมาธิการความมั่นคงออกมาบอกว่าได้มีการเร่งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเร่งช่วยเหลือคนไทยกลับมาอย่างปลอดภัยนะครับ จากการปะทะสู้รบกันทั้งสองฝ่ายที่เกิดขึ้นอย่างดุเดือดในครั้งนี้นะครับมีรายงานเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ว่า เมื่อในช่วงเวลา 6:55 น.ของวันนี้นั้นทหารตางเทียนเหยาเอนะครับได้ทำการเข้ายึดฐานที่มั่นของทหารพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่สวยหลีเกียวนั้นเพิ่มอีก1แห่งนะครับในเวลาเดียวกันนั้นเองนะครับในช่วงเวลา 5 โมงนั้นกลุ่มพันธมิตร3กลุ่มนะครับสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่มานตรงนั้น1แห่งและในช่วงเวลาตี 4ของวันนี้เหมือนกันได้ยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่กุนขาในจังหวัดนองเคียวนั้น1แห่งนะครับรวมทั้งหมดนะครับในช่วงเวลาตอนเช้าของวันนี้เองกลุ่มพันธมิตรเขาสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่ามากกว่า3แห่งนะครับ
我讲无诶就种度的，
อันนี้ก็เป็นทางฝ่าย สื่อข่าวของกลุ่มพันธมิตรเขาได้รายงานนะครับ
不要提个当了么，
และเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เองนะครับทหารพม่าและทหารตะอางเกิดการต่อสู้กันในพื้นที่ตัวเมืองน้ำคำอย่างดุเดือดกลุ่มพันธมิตรพยายามเข้ายึดตัวเมืองน้ำคำและส่งผลให้ตำรวจพม่าที่ประจำการอยู่ในตัวเมืองน้ำคำต้องพากันวิ่งหนีกระจัดกระเจิงนะครับทางฝ่ายทหารพม่าก็มีการส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดซ้วยเปลี่ยนจำนวนมากหลายเที่ยวบินด้วยกันนะครับ
我讲无阿大妈的人，阿大妈。
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตัวเมืองน้ำคำและเป็นการปะทะสู้รบกันระหว่างทหารพม่าและกลุ่มฝ่ายต่อต้านนะครับ
นี่ปล่อยลงเอานะ
จากการปะทะสู้รบกันทั้งสองฝ่ายนะครับนับตั้งแต่เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
อ่าโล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  ที่ตัวปล่อยกูไปปล่อยอ่ะ
มีประชาชนเสียชีวิตแล้วมากกว่า 11 คนรวมเด็ก 2 คนด้วยในจำนวนนี้ นอกจากนี้นะครับเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เองนะครับมีรายงานว่ามี2คนแม่ลูกนะครับที่เข้าไปนอนอยู่ในหลุมหลบภัยที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเองนะครับทำให้หลุมดังกล่าวนั้นถล่มลงมาใส่พวกเขานะครับส่งผลให้2คนแม่ลูกนั้นเสียชีวิตคาที่เหมือนกันนะครับจากการปะทะสู้รบกันอย่างหนักมานานหลายวันนะครับส่งผลให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ติดกับแนวชายแดนจีนต้องอพยพเข้าไปในประเทศจีนแล้วมากกว่า 5,000 คนนะครับ มีรายงานว่าผู้ลี้ภัย 5,000 คนนี้ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากจีนแม้แต่น้อยในจำนวน 5,000 คนนี้ทางการจีนนะครับได้มาแจกจ่ายเพียงน้ำเปล่าคนละ2ขวดห้องน้ำ2ห้องนะครับ แถมประชาชนจะไปซื้อข้าวของมากินเองก็ไม่ได้ด้วยประชาชนในพื้นที่จะนำข้าวปลาอาหารมาช่วยเหลือก็ไม่ให้มานะครับอันนี้ก็เป็นทางสื่อข่าวของ RFA เขาได้รายงานไปแบบนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทางภาคเหนือของรัฐฉานนะครับ การปะทะสู้รบกันระหว่างทหารพม่าและกลุ่มติดอาวุธนั้นจะขยายวงกว้างไปขนาดไหนนั้นเราต้องมาติดตามกันตอนต่อไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนั้นผมจะมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังอีกสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมาและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับสวัสดีครับ
刚才起来，你们呀，啊，敞开然后跑光也场场，呜，现在在想了啊，那么加死了人。